ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลูลอยด์กันต่อ และนี่คือช่วงเซลลูลอยด์ Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสนะครับสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับแคนครับสัปดาห์ที่แล้วเราสองคนนั้นก็ไปเฮฮากับบทสัมภาษณ์ของพี่รงนั่นเองนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Chinatown ชัชชา วันนี้มีดาราอีกคนหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นหัวเรือใหญ่ผู้นำทีมดาราเลย
อืม ครับ
นั่นคืออเล็กซ์ ธีรเดชนั่นเองกับบทบาทใหม่ของเขาที่สุดท้าทายมีทั้งแอคชั่นส่วนใหญ่บวกฮาตามมาด้วยครับ
เอาละครับวันนี้ติดตามบทสัมภาษณ์นี้นะครับในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema Home by Golden Duck ครับ
ช่วงเซลลูลอยด์ Pick สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
สวัสดีครับอเล็กธีรเดชครับ
สวัสดีครับอเล็กซ์ครับอเล็กซ์ครับแนะนำตัวเองด้วยครับว่าเล่นเป็นใครในหนังเรื่อง Chinatown ชัชชาแล้วก็หนังเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
ครับผมรับบทเป็นตัวเฮียครับผมตัวเฮียนะฮะ ชื่อคุ้งครับผมอาคุ้งนะหัวหน้าพรรคกระทิงสู้คือด้วยความเป็นหัวหน้าแก๊งอะแก๊งอั้งยี่สมัยก่อนหัวหน้าแก๊งก็จะดูต้องแบบต่อสู้เก่งแบบต้องการเอาชนะพรรคอื่นให้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคุ้งอะเขาไม่อยากฆ่าเข็นฆ่ากันอีกแล้วอะไรเงี้ยเขาอยากแบบรวมให้ชุมชนคนจีนในไทยเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างปรองดองเขามีความฝันแบบนั้น
ตอนที่เขาเอาบทมาทาบทามเราเนี่ยมันมีเสน่ห์อะไรที่ทำให้อเล็กซ์รู้สึกว่าเฮ้ย เล่น
คือนอกเหนือจากที่ผมจะดูใน character ของตัวเองแล้วอะผมดูแบบบทโดยรวมตอนแรกผมกังวลว่าหนังตลกอะกลัวมันไร้สาระกลัวมันไม่มีเส้นเรื่องที่ชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่าพออ่านบทแล้วผมรู้สึกว่ามันมีแบบเหตุผลมีที่มาที่ไปมีแบบมีข้อคิดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าน่าเล่น
พอเรารู้ชื่อผู้กำกับอย่างพี่รงอย่างเงี้ย
ครับ
ที่จะมากำกับกับเราเรามีความรู้สึกเลยไหมว่าเป็น combination ที่ถูกต้องแล้วล่ะ
คือผมไม่รู้เลยว่าลุงลงอ่ะเขาเคยกำกับหนังหรือเคยกำกับอะไรก็ตามผมไม่รู้เลยจริงๆพอรู้ปุ๊บอะผมถึงบอกเลยว่าผมบอกลุงลงแล้วผมชอบตัดสู้ฟุตมาก
ใช่
เราดูตอนเด็กๆอะแต่เรายังจำหลายๆฉากได้จนถึงทุกวันเนี้ยดีใจที่ลุงลงมากำกับ
ถูก อยากให้อเล็กซ์ฝากภาพยนตร์เรื่อง Chinatown ชัชชากับแฟนของอเล็กซ์แล้วก็รวมถึงแฟนๆที่บ้านด้วยครับ
ครับผมก็ฝากไชน่าทาวน์ชาช่าด้วยครับผมเล็กเชื่อว่าทุกๆคนที่มาดูจะได้รอยยิ้มกลับบ้านแน่นอน
หรือแน่ใจนะอาเตียว สายข่าวของลือจะส่งข่าวให้ลือคืนนี้
แล้วมันจะส่งข่าวมาทางไหน
ก็ทางธนูไง เป็นไง ตรงเวลาเป๊ะ
ช่วง Celluloid Quote ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆ จากภาพยนตร์เรื่อง Up ซึ่งฉายในปี 2009 มาฝากดังนี้นะครับ That might sound boring, but I think the boring stuff is the stuff I remember the most.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่ามันอาจจะฟังดูน่าเบื่อ แต่สิ่งที่น่าเบื่อนี่แหละกลับกลายเป็นสิ่งที่ฉันจดจำได้ดีที่สุด ซึ่งสื่อให้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่ดูไม่สำคัญก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราจดจำมาได้ดีที่สุดนั่นเองครับ
หมดเวลาแล้วครับแคน
ครับ
ผู้ชมครับทั้งหมดนี้เป็น 30 นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมริทรานและคุณแคนอติรุจครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาเปิดโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้นะครับสู่สายตาของคุณผู้ชมทางบ้าน ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับแคน
ใครที่พลาดชมรายการไปนะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ทาง YouTube Channel Celluloid TV Show ครับเรามี Facebook นะครับชื่อว่า Celluloid แล้วก็เรามี X แล้วก็ Instagram Celluloid TV Show ยังไงฝากกด Follow กันด้วยครับ
วันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรของเราทั้งคู่นะครับจากทาง Giordano ครับขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะครับ Enigma The Shadow Screen ณโรงภาพยนตร์ Paragon Cineplex ในศูนย์การค้าสยาม Paragon ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ